กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะ ไปลุย บอสกวางกันนะครับ ตัวที่จะใช้ก็เป็นอัลเบโดกันนะครับ โอเคปะเดี๋ยวเราไป ลุยกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนจะเข้าไปชมคลิปนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจ ID เกม 7 บาทนะครับ ผมก็มีร้านมาแนะนำนะครับ เป็นร้าน ldo shop นะครับ ร้านนี้นะครับ มีขาย ID เกมมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ID Line Ranger นะครับ ก็มีนะ แล้วก็นี่นะครับ ID โคลาโบสลามนะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับ รับลงเขาวงกตเขาก็รับนะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะ รับลงพวกบอสนกบอสกวางอะไรก็รับนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจก็ ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะครับ ใช้เป็นทีมเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมตีไว้นะ ขอรีก่อนนะครับ ของก็เหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ว่าผมเปลี่ยนแค่ อัลเบโดเป็น โจมตีคี damage นะครับ เพิ่มความแรงนะ โอเค เซตการ์ดก็จะเป็นเซตการ์ดกวางนะครับ นี่เลยนะ ของตามนี้นะครับ โอเคไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ เผื่อใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็ ในทั้ง4ตัวนี้นะครับ ผมปลดหมดเลยนะครับ ปลดหมดทุกตัวเลยนะ แล้วก็ใครที่ยังไม่รู้นะครับ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่แบบผู้เล่นใหม่จ๋าเลยนะ บอสกวางตัวนี้มันจะมีเฟส2แล้วก็เฟส4นะครับ จะให้ตีเรียงสีนะ โอเค มา ชั้นที่1นะครับ โอเค ทำอย่างนี้แล้วกันนะครับ damage เหลือๆเลยนะ
目がくらむだろう。
จบนะครับ จบใน turn เดียวนะเฟสแรกนะครับ มา เรามาต่อกันเลยนะครับ อันนี้ก็ ตีเรียงสีเลยนะครับ
ふざけん
相手になろう。
ขั้น3นะครับ ตั้งค่าขั้น3นะ เรามาดูความแรง ประกันความแรงแน่นอนนะครับ โอ้ย โอ้โห 600,000เลยนะ เดี๋ยวเราลองมาตีเดียว ของ อัลเบโดกันนะ มาดูกันดีกว่าว่าจะแรงเท่าไหร่นะครับ อันนี้มันก็จะเลื่อนขั้นเป็นขั้น3ให้นะ ผมว่าแรงแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมก็เคยไปลองมาตีมาแล้วนะ โอเค เลือดวอตหมดก่อนนะครับ ก็เสียงนิดๆนะครับ สแต็กก็ยังไม่ค่อยเยอะนะ อันนี้เราจะ ตั้งค่าแค่สะท้อนนะครับ เพื่อให้บอส ได้ตีเราและเราจะเคาน์เตอร์มันมาดูกันนะครับ ความแรงนะ ตีมาเลย หายนะครับ โอ้โห ไม่คีด้วย แต่ว่าหายนะครับ โดนสะท้อนทีเดียวหายเลยนะ เลือดเต็มนะครับ
愛主様のお言葉は私のすべてです。
เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับ ชั้นที่1เนี่ย เฟสสุดท้ายเนี่ย โดนสะท้อนทีเดียวขั้น3นะครับ หายเลย ก็ดูเอานะครับว่าเคาน์เตอร์แรงแค่ไหนนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่เคาน์เตอร์แรงที่สุดในเกมแล้วณตอนนี้นะครับ มาเราลุยต่อกันเลยดีกว่านะครับ ยาวๆเลย ใครที่กำลังลังเลว่าจะเปิดดีไหมนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ ดีนะ ควร มีติดไว้ ID ไว้นะครับ ในอนาคตอาจจะได้ใช้นะ ผมว่าก็ได้ใช้แหละนะครับ เคาน์เตอร์แรงขนาดนี้นะ มาลุยต่อนะครับ ชั้นที่2นะทีนี้ ในชั้นที่2นะครับ อัลเบโดจะยังมีบั๊กอยู่นะครับ ก็คือเราห้ามตั้งท่านะครับ ในเฟสที่2นะ เฟสที่2ชั้นที่2นะครับ ก็คือห้ามตั้งท่าโดยเด็ดขาดนะครับ มันมีบั๊กอยู่นะ ถ้าเราเผลอตั้งท่าเนี่ย เราอาจจะได้รี ใหม่นะครับ แล้วเราจะเก็บตั้งท่าไว้ใช้ตอนเฟสที่3แล้วก็เฟสที่4แล้วกันนะครับ ต้องรอเกมแก้นะครับ ลุยต่อครับ โอเค อัลเบโดก็เริ่มมีบัฟแล้วนะ เลยเริ่มแรงหน่อยนะครับ พวกพาสทรง passive skill ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ถ้ามีของขนาดนี้แล้วนะ แล้วก็ชิวๆอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ตียังไม่เข้านะครับ ต้องตีเรียงก่อนนะ เพื่อปลด โล่เทานะครับ ตรง ข้างบนเลือดบอสนะครับ ต้องตีเรียงสีรอบหนึ่งนะครับ มันจะปลดให้นะ ตรงนี้ก็จะมีใน ส่วนของชั้น3ด้วยนะครับ ตรงเฟสสุดท้ายนะ ก็จะมีให้ปลดเหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ใครที่ยังไม่รู้นะครับ ก็คือ ถ้าเรานะครับ ไม่จบใน2 turn นะครับ ก็จะแตกยกทีมนะครับ วิธีแก้ก็คือ จบภายใน2 turn นะครับ สำหรับเฟสนี้นะ สำหรับเฟสนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตีผิดสีนะครับ ให้มันแช่แข็งเรา บอสก็จะตีเราไม่ตายนะครับ โอเค อันนี้ผมก็จะ เขียวนะครับ เขียวแล้วก็ฟ้านะ แล้วก็แดง อันนี้คือเอาให้มันจบชัวร์ๆนะครับ ดูดิขนาดนานาชิผมปั้นนิดเดียวก็ยังแรงนะ เพราะว่าทีมนี้มัน boost stat กันให้กันนะครับ เฟย์ก็ boost stat ให้ทีมนะครับ นานาชิก็ boost นะครับ ยอมเหมือนกันก็ boost เหมือนกันนะครับ boost ทั้งทีมเลยนะ ก็เลยมันจะเล่นง่ายนะครับ ทั้งอาวุธศักดิ์สิทธิ์ทั้งอะไรนะครับ โอเคมา อันนี้ผมจะตั้งท่านะ ตั้งท่าเราเยอะแล้วนะครับ เราก็จะเก็บนะครับอย่างนี้
気にしないで。
นี่นะครับ มา ลุยนะครับ มาดูความแรง โอ้ลืมไปนะครับวันนี้ถอนนะ โอ้ลืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไป ตั้งค่า เฟสสุดท้ายแล้วกันนะครับ เฟสนี้เราก็ตีไปก่อน ตีไป ฟ้าแล้วก็แดงนะครับ แล้วก็เขียว แล้วก็แดงต่อ
弱っ。ふざけんな。
damage เหลือๆนะครับ แรงนะ
目がくらむだろう。
โอเคจบ ทีนี้ก็จะตั้งท่านะครับ แล้วเราก็จะให้บอสตบเรานะครับ แล้วเราก็จะสวนคืนนะ ตั้งท่าไปแล้วก็ แค่นี้นะครับ
気にしないで。
ลุย ทีเดียวจะหลับหรือเปล่า โอ้โห เกือบหลับ โอ้โห ล้านหนึ่งเลยนะครับ ติดคีย์ล้านหนึ่งเลยนะ เกือบหลับเมื่อกี้นะครับ บอสเกือบหลับนะ รอบนี้ล่ะ เท่าไหร่ 900,000 นะครับ โอเค ตายนะครับ ดูดิ เคาน์เตอร์โคตรแรงนะครับ ถ้าได้ไปกับทีมไม่ระบุนี้ ยิ่งแรงไปเรื่อยๆเลยนะครับ
お言葉は私のすべてです。
โอเค มา เราก็ ลุยต่อนะครับ ชั้นสุดท้ายนะทีนี้ ง่ายๆเลยนะครับ เอาไปตั้งท่าให้วอตีแล้วก็ตายเอง แค่นั้นนะครับ ยาหมด เราก็กดใช้นะครับ ครับทีนี้ ชั้นสุดท้ายนะครับ ชั้นที่3นะ ในการลงบอสกวางผมชอบอย่างหนึ่งนะครับ ตรงที่อาวุธของยอมเป็นการนะครับ ถ้าตี ครบ การ์ด3ใบแล้วก็ตัวที่แตกต่างกันนะครับ ก็จะเลื่อนขั้นการ์ดนะครับ เหมือนที่ผมตีมาเรื่อยๆเลยนะ อันนี้คือผมชอบมากนะครับ เพราะว่า ของ ตั้งท่าตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันตั้งท่าไม่ค่อยเยอะนะครับ ไม่ค่อยอยู่หลาย turn นะ ก็เลย ไม่ค่อยชอบนะครับ ก็เลยอันนี้มันมีเลื่อนขั้นการ์ดก็เลยเพิ่ม turn เข้ามานะครับ ก็รู้สึกว่าชอบนะครับ เพราะว่าขั้น2ขึ้นนี่มันจะตั้งท่า2 turn นะ ขั้นหนึ่งเนี่ยแค่ turn เดียวนะ ผมรู้สึกว่ามันก็ยังน้อยนะ อยากได้สักเท่าเดียนก็ยังดีนะครับ อันนั้นคือถ้าได้เท่าก็ถือว่าโหดเลยนะครับ แต่ได้เท่านี้ก็ถือว่าเกรียนนะครับ ที่ผมไม่ค่อยชอบเพราะว่าตั้งท่าไม่ค่อยขึ้นนะครับ ถ้าเป็น2 turn นี่ไม่ค่อยขึ้นเราก็สามารถรอการ์ดขึ้นได้นะครับ เพราะว่า2 turn นี้มัน ก็จะได้ยื้อไปอีกนะครับ โอเคมาเราตีดีกว่านะครับ อันนี้ผมจะตั้งท่าเลยนะครับ เพราะผมจะเอาให้มันจบใน turn เดียวนะ
気にしないで。
โอเค การ์ดตั้งท่าขึ้น2ใบอยู่นะครับ หาย โดนสวนทีเดียวหายเลยนะครับ โคตรแรงนะ มา เดี๋ยวเราตีเรียงสีกันเลยดีกว่านะครับ แดงแล้วก็เขียวแล้วก็ ตั้งท่านะครับ เอาให้จบใน turn เดียวเลยนะครับ อย่างนี้
ふざけんな。気にしないで。
มาดูความแรง ก็เจอไป ทีเดียวหายนะครับ 800,000 นะ ก็ดูเอานะครับ damage นี้ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ โคตรแรงเลยนะ สำหรับสะท้อนนะ โอ้โห เดี๋ยวสะท้อนใบนี้ครับ ตั้งแต่ ใบนี้นะ เดี๋ยวผมเอาไว้ใช้ในเฟสที่3แล้วกันนะครับ เผื่อไม่ขึ้นนะ ดูดี เริ่มไม่ขึ้นแล้วนะ เราก็จะตีไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บการ์ดของเฟย์ไว้ก่อนนะครับ กลัวไม่ขึ้นนะ ถ้าเฟสสุดท้ายการ์ดสีใดสีหนึ่งไม่ขึ้นนะครับ ก็จะ ทำให้เรา อาจจะต้องได้รีนะ เพราะว่าเราต้องปลดโล่ ปลดโล่ก่อนนะ เดี๋ยว damage ไม่เข้านะครับ โอเค การ์ดเฟย์ขึ้นเยอะเลยทีนี้นะครับ ตีไปเลยนะครับ ตอนนี้ผมว่าน่าจะจบแล้วนะ โอเค จบแล้ว มาครับ เฟสสุดท้ายนะ ไม่ต้องกลัวกะ damage ไม่ถูกนะครับ ก็คือเราตั้งท่าไว้เลยนะครับ เรามีตั้งท่าขั้น3นะครับ รับรองแรงแน่นอนนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องปลดโล่ buff เทาของบอสออกก่อนนะครับ แล้วก็ ยัดไปเลยนะครับ โอเค นี่เลยนะครับ บอสเฟสสุดท้ายเนี่ยมี ลดเกรดท่าไม้ตายด้วยนะครับ ถ้าใครดองท่าไม้ตายเหมือนที่ผมทำตอนนี้ก็คือไม่ได้ใช้แน่นอนนะครับ ท่านี้เลยนะครับ ลดเกรดท่าไม้ตายนะ โอ้โห ทีเดียวหายเลยนะครับ 1,400,000 เลยนะ ดูเอานะครับเพื่อนๆ ก็ดูความแรงเอานะ ว่าแรงขนาดไหนนะครับ
様のお言葉は私のすべてです。
เอาละฮะก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ผมก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปละ